หงส์แดงทุบครัง ลิเวอร์พูลทุ่ม 100 ล้านปอนด์คว้า เคอร์เคซ ฮุยเซ่น สองแนวรับดาวรุ่งจากบอร์นมัธท่ามกลางแสงแดดอ่อนของเมอร์ซีไซด์และเสียงฮือฮาจากแฟนบอลในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลสร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดนักเตะอีกครั้ง เมื่อพวกเขาเดินหน้าเสริมแกร่งแนวรับอย่างจริงจังด้วยการคว้าตัว มิลอส เคอร์เคซ และจาแรล ฮุยเซ่น สองปราการหลังดาวรุ่งจากบอร์นมัธโดยค่าตัวรวมสูงถึง 100 ล้านปอนด์ดีลนี้ไม่ได้เพียงแค่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของทีมหงส์แดงในยุคหลังเจอร์เก้น คล็อปเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นภาพชัดเจนถึงการเปลี่ยนถ่ายสู่ยุคใหม่ ที่ความสดความเร็ว และความสามารถในการปรับตัวกลายเป็นหัวใจหลักเคอร์เคซ แบ็กซ้ายเลือดฮังการีวัยเพียง 20 ปี ได้รับคำชมอย่างล้นหลามในฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน เติมเกมบุกได้อย่างมีชั้นเชิง และรับมือกับปีกตัวจี๊ดของพรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าประทับใจขณะที่ฮุยเซ่นกองหลังดาวโรจน์ชาวดัตช์วัย 19 ปี ที่ถูกยืมตัวจากยูเวนตุสมาอยู่กับบอร์นมัธกลับกลายเป็นหนึ่งในคีย์แมนแนวรับของทีมเชอรี่ ด้วยรูปร่างสูงใหญ่ การอ่านเกมที่เกินวัย และความเยือกเย็นเหมือนเซนเตอร์ตัวเก๋าลิเวอร์พูลภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ ไม่รอช้าที่จะลงทุนกับอนาคต ด้วยความเชื่อมั่นว่าทั้งเคอร์เคซและฮุยเซ่นจะเป็นรากฐานสำคัญของแนวรับในอีกหลายปีข้างหน้า ขณะที่แฟนหงส์เองก็ดูจะตื่นเต้นไม่น้อย กับการได้เห็นดาวรุ่งพุ่งแรงทั้งสองราย มาสวมชุดแดงเพลิงในถิ่นแอนฟิลด์และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของลิเวอร์พูลเวอร์ชันใหม่ ที่กล้าเสี่ยง กล้าทุ่ม และกล้าฝันอีกครั้ง